สวัสดีเพื่อนๆสายสตรีทปลาคลองทุกท่านนะช่วงนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นนิดๆนะครับมีเวลาอีกประมาณสัก2 ชั่วโมงก่อนมืดนะครับพอดีว่ามันมีเด็กฝึกอะนะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับชายคลองวันนี้เดินล้วนๆแบบตกเพื่ออนุรักษ์อ่ะ
เกิน <laughs> เยอะเกิน
รอเกิน <laughs> นะเดี๋ยวดูกันชายคลอง มานะ ออกมาหน้าคลองแล้วนะ จูนก่อนนะ ไม่รู้เลขอะไรนะครับผมจะปรับเลข3นะจะปรับเป็น0ก่อนเลยนะครับแล้วฟังเสียงเอานะ6กิก1 2 3 4 5 6นะ6นี่คือเลข3นะครับของรอกตัวนี้นะ รอกบางตัวมันก็มีเลขบอกเลยนะครับมีเลขบอกก็เอาสักเลข3นะครับโดยประมาณนะ ไม่มีอะไรตายตัว นะอยู่ที่ รอก รุ่นนั้นๆนะครับ ก็เอาที่ว่าแบบเบาได้มากที่สุดนะครับที่ตัวเองตีแล้วแบบ <coughs> รู้สึกไม่ฟู่ นะ แต่ถ้าเราตีแล้วแบบ เฮ้ยมันก็รู้สึกไม่ฟู่แต่ทำไมยังตีไม่ออกนะต้องฝึกลงไปอีกนะครับ ต้องเปิดให้เบาขึ้นไปอีกนะครับแล้วฝึกควบคุมมันนะ ถ้าจะตีให้ได้แบบ ที่เห็นนะ ก็คือระยะได้นะครับ เหยื่อเบาได้ นะมันก็มีแค่นั้นนะครับ ในส่วนรายละเอียดว่ายังไงแบบไหนปรับยังไงนะครับเดี๋ยวจะไปเจาะลงรายละเอียดลึก นะตอนนี้วันนี้นะครับเป็นเท็กซัสนะครับเพราะว่าแดดมันยังแรงอยู่นะครับแดดแรงเปี้ยงเลย <laughs> นะก็ใช้เป็นเท็กซัสนะครับตะกั่วข้างหน้าเนี่ย2 กรัมนะครับที่เห็นเนี่ย แล้วผมล็อก stopper นะครับเพื่อไม่ให้มันวิ่งนะครับแล้วกัดปุ๊บผมหย่อนมือปุ๊บวัดเลย นะปลายางก็เป็นปลายางอีโต้นะครับตะเบ็ดเบอร์2นะครับอันนี้เบอร์2นะ ปกติใช้เบอร์1นะหมดนะ <laughs> ไม่ได้หมดเลยนะ ขาดหมด นะครับไม่ได้ปลากัดด้วยนะ ดึงกระตอนี่แหละขาด <coughs> ก็ใช้ที่มี นะ ใช้ที่มีนะมีอะไรก็ใช้นั้นแหละนะอย่าเรื่องเยอะ <laughs> ผมจะไปไวเลยนะ คือผมจะไม่ได้สายขยี้เป็นจุดนานนะครับคือจิ้ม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 ไปจิ้มไปจิ้มไปเลยนะ คือเน้นแบบ ไปเรื่อยนะจะไม่ย้ำนะ ถ้าตรงนั้นแบบไม่เด็ดจริงนะจะไม่ย้ำนะเนี่ยอะไรเงี้ยคือ เฉาะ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 ไปเลยนะ เมตรหนึ่ง2 เมตรไปเมตรหนึ่ง2 เมตรไป นะครับจะไม่ย้ำนะ <laughs> ผมถือว่าแบบปลามีหางนะ ถ้าแบบลงไปเจอ ก็จบ นะครับถ้าไม่เจอก็ไป นะจะไม่ย้ำอยู่กับที่นะ ถ้าย้ำนี่มันก็อาจจะอยู่นะอาจจะวนเวียนมาหานะ เดี๋ยวผมสายนี้นะไปเรื่อย นะจะไม่ย้ำ นะ เลาะยาวข้างทีหนึ่งนะครับแล้วก็ข้ามฝั่งจี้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 ไปตามรูนะ <coughs> มันอยู่ได้ทุกที่นะครับปลาคลอง มาถึงแยกนี้น้ำไหลอยู่นะ แต่น้ำมันไหลมาจากนู่นนะครับเข้ามาจาก คลองใหญ่ข้างนอกนู้นนะครับคลองแสนแสบ นะตรงนี้มันเป็นสามแยกนะฝั่งเนี้ยน้ำไหลมานะครับแต่ว่าฝั่งนู้นน่าจะน้ำมันเสมอกันมันเลยดัน นะครับดันเลยน้ำนิ่งนะครับแต่ไหลลงไปฝั่งนี้ โอ้ ก็ฝั่งนี้ก็เป็นไปได้นะที่ปลามันจะมาอยู่ไอ้ฝั่งที่น้ำไหลนะครับ น้ำตายนี่ก็ คล้ายทะเลนะ น้ำตายปลาก็นิ่งนะ แต่น้ำจืดนี่มันวิ่งหากันได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะเส้นนี้น่าจะมีโอกาสโดนนะครับ น้ำไหลแต่ไม่แรงมากนะครับไหลเอื่อยๆนะน้ำไม่เยอะแล้วไหลเอื่อยๆสวยนะ
ยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของ การ ป้องกันก็มีหลายวิธีหลายรูปแบบ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะมาฟังประวัติศาสตร์กันนะครับประวัติศาสตร์ของท่านนบีของเรา ก็ขอ นำเสนอเกี่ยวกับ
ปังนั่นไงเซน ใหญ่ด้วยเฮีย
ชีวิตของเราเนี่ย เป็นนักปรัชญา
อุ้ย3 ขีดกว่าตัวกี้
ถึงอยู่นะ
ใหญ่ด้วยนะ
กะแล้วมีตัวอะไรเงี้ย
มันลง
กะมันจิบอยู่แล้วที่แรกอะแต่เจ๊ไม่ตี
ไม่ส่ง เบ็ดง้างเลยอ่ะเป็นเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเบ็ดก้านหนาขึ้นนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้แล้วนะประมาทไปหน่อยนะเบ็ดก้านบาง ประมาณนี้นะครับเฮ้ย เหยื่อเปื่อยหมดเลยนะ งัดหงายทีเนี้ย เบ็ดแข็งโป๊ก เปลี่ยนเบ็ดแข็งโป๊กแล้ว เริ่มต้นกันใหม่นะ เริ่มต้นกันใหม่ เอี้ยลงช่องไว้ปะวะ <laughs> เฮ้ยปลาโดกัดเปล่าเจมส์เกี้ย คือแทบจะไม่ได้หยุดตีนะหมายถึงแบบตีไปเดินไปนะ <laughs> ไม่หยุดตรงไหนเลยนะ มา ต้องหานะตอนนี้ยังหาตัวให้รอดให้ได้นะ ว่าจริง นะเพิ่งมีโอกาสไปทีเดียวนะแล้วก็ทำทิ้งไปนะ มันแบบ เบ็ดมันง้างอ่ะทำไงอ่ะ <laughs> มาไหนน้อ มาไหนน้อ โอ้ เดี๋ยวขากลับนะครับนี่เริ่มจะมืดแล้วนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นผิวน้ำดีกว่านะมาดูแล้วเท็กซัสแม่ง ตีน้ำเปล่า
ยาก เออเป็นไม่เปล่านะ
<laughs> เอ้ย เจนดอดนี่หว่า
<laughs>
คิวกุ้ง
ใหญ่กว่ากุ้งหน่อย
<laughs> แต่รอดนะแต่รอด ก็คือว่าถือว่าสำเร็จนะ
สำเร็จอยู่แล้ว
แต่บางนี่แม่งไม่ได้แล้วเนี่ยอยู่ยากแล้วเนี่ยชีวิตเนี่ยชีวิตเริ่มอยู่ยากแล้วเนี่ย กูเดินถึงบ้านไม่ได้ปลานี่ให้เอาตัวเท่าควายเลยเนี่ย วันนี้เด็ดเลยนะ เป็นปากช่องนะไม่รู้ในกล้องจะมองเห็นไหมนะ ไม่เห็นก็ฟังเสียงเอานะ <laughs> เรียวจัดนะนี่คือจะมืดแล้วนะนี่6 โมงกว่าๆเองนะ มันมืดเร็ว กัดในหญ้าโอเค กัดในกอนี้เลยนะเนี่ยปึ๊ก สุดเลยจ้าพี่จ๋า ตีแบบไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ <laughs> ตีแบบนะ ถ้าติดก็ดึงขาดแม่งขี้เกียจเอาฟิลนี้ต้องตีแบบเอานิ้วราเหยื่อตลอดนะครับ นิ้วราตะปูนนะ ไม่งั้นนี่ฟู่เละเทะแน่นอนนะครับถ้าตีแบบนี้นะไม่รู้ว่าตกตอนไหนนะครับ นิ้วจะราสปูนเบาๆไปเรื่อยๆนะ สุดเส้นทางนะ โอเจมวันนี้
<laughs>
<laughs> แดก
เออน้ากี่ตัว
อุ้ยไม่พูดไม่บอกหรอก
เอ้ยน้ามีพิรุษนะ
ฟังไม่ตายอย่างเดียว นะ
อืม
วันนี้ก็ได้แบบมาฝึก skill ซะมากกว่า
ใช่สามตัวหลุดหมดเลย
นะครับ แต่ว่ามันกัดแหละ แต่เราอ่อนเนี่ย
จ้ะ
ดีนะบังมาเดินดูอย่างเดียว
อ๋อใช่เหรอ
<laughs>
บางนี่นำหน้าตลอดเลย
เฮ้ยบังไม่มีอะไรพูดแล้ววันนี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่
โอเค
สวัสดีครับ
แหม
จริงเปล่า
ก็สมอย่างที่บังตั้งใจอะนะ
ออยให้แต่น้ำหน้าตลอด เดินนำโอ้โห
เดินสวนไปสวนมานะ วันนี้
อืม
ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับโปรเซนรอดอยู่คนเดียวนะวันนี้เสาร์ไปกัน5คนมึงนะ
อ่า สี่คน
4คนนะครับก็คือผู้รอดชีวิตคือโปรเซนรอดคนเดียวพอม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 2แต้ม
<chuckles> สองแต้ม
นะหลุดเยอะนะ
<chuckles>
สำหรับปีนี้ก็คงจะสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้
ครับ
นะครับเดี๋ยวปีหน้านะเรามาเดินกันใหม่อย่างเต็มระบบวันนี้เจอกันโดยแบบไม่ได้นัดหมายเท่าไหร่นะ
บัง ใช่
การหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะก็สำหรับวันนี้นะครับก็โอ้โหลืมไปนะครับว่าเดินไป <laughs> โอ้โหไปตั้งไกลเลยนะเราต้องเดินจำกลับนะครับก็สรุปว่าวันนี้ปลากัดก็ปลามีกัดนะครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับน่าจะเนื่องด้วยอากาศนะครับอากาศนี่เริ่มเย็นแล้วนะครับส่วนตัวก็โดนไปทีเดียวไม่ได้ปลาด้วยนะครับก็เลยสรุปวันนี้ก็คือแห้วแด <laughs> ก็คือแบบผมของจริงไง ก็อยากจะแบบทำคลิปแห้วให้ดูบ้างอะไรบ้างนะก็เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวแบบเปิดมาอีกทีได้ปลาได้ปลาเฮ้ยตอนแห้วไม่เห็นลงเลย ไงรู้ยังสุดแบบสุดความสามารถนะ ฝีมือมีแค่นี้ <laughs> นะการหน้านะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ